ด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีบอกว่าปีนี้รัฐบาลร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.จับมือทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับจัดงานเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบยิ่งใหญ่เลยครับเป็นการสร้างความสุขให้กับคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับ
พาคุณผู้ชมมาปักหมุดเช็คอินกันหน่อยคุณผู้ชมในคืนนี้กรุงเทพมหานครมีที่ไหนกันบ้างเริ่มกันที่ที่แรกครับ ICONSIAM ปีนี้เขาจัดงาน ICONSIAM Infinite Celebration สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการรวมตัวของศิลปินระดับโลกศิลปินไทยกว่าหนึ่งร้อยชีวิตไฮไลท์สำคัญอยู่ที่คนนี้คุณผู้ชมลิสาหรือว่าลลิษามโนบาลนะครับจะมาร่วมร้องเพลงร่วมงานเคานต์ดาวน์ในปีนี้ด้วยซึ่งเรียกว่าเธอก็เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเลยยอด
ครับ
follower ใน Instagram ก็หนึ่งร้อยล้านคนไปแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบไม่ใช่แค่คนไทยแต่รวมไปถึงต่างชาติด้วยวันนี้จะมาร่วมงานเคานต์ดาวน์ที่ ICONSIAM ถัดไปอีกหนึ่งจุดคุณผู้ชมวันนี้ที่สวนนาคาภิรมย์ครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับพระบรมมหาราชวังจุดนี้นักท่องเที่ยวจะได้ชมการแสดงพลุสุดอลังการที่มีพระปางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเป็นฉากหลังสวยงามแบบนี้คุณผู้ชมลองดูภาพ
โอ
อันนี้คือ้กราฟิกที่เราทำให้ดูว่า มีเป็นภาพ
จะได้ประมาณนี้มุมประมาณนี้นะโอ้โห
ให้ดู ประมาณนี้เลยก็คือว่าถ้าเราไปรอปักหมุดจะได้เห็นภาพสวยๆแบบนี้
ใช่โอ้ยสวยนะเนี่ย
ในคืนส่งท้ายปีนะครับคุณผู้ชมขยับมาที่ใจกลางเมืองอย่างแยกราชประสงค์ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ปีนี้จัดงานเซ็นทรัลเวิลด์เคานต์ดาวน์สองพันยี่สิบห้าถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ไปจุดนี้นะไฮไลท์เขาบอกว่าจะมีการจุดพลุมากกว่า
ครับ
หนึ่งหมื่น ลูก
ครับ
คือเรียกว่าพอ ห้า สี่ สาม สอง ปุ๊บพลุ หนึ่งหมื่น ลูกจะค่อยๆทยอยจุดขึ้นไปคุณผู้ชมเราก็จะได้เห็นภาพของแสงสีเสียงของพลุนะครับแล้วก็มีศิลปินดาราไปร่วมงานจำนวนมากซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะมาปักหมุดเขาดาวกันทุกๆปีคุณผู้ชม นอกจากนี้ยังมีจุดเอเชียทีคนะครับแล้วก็ยังมีวันแบงคอกที่จะมีการแสดงพลุสามร้อยหกสิบองศาวันแบงคอกเนี่ย สายคนที่วัยรุ่นเขาเรียกว่าติ่งเกาหลีต้องไม่พลาดเพราะว่าจะมี เจ บี ไปร่วมแสดงด้วยกับงานเปิดตัวงานเขาดาวที่ วันแบงคอกนะครับแล้วก็มีการแสดงพลุสามร้อยหกสิบองศาอย่างที่บอกไปริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยพร้อมกับศิลปินเกาหลีใต้จำนวนมากเลยนะครับอันนี้ก็คือจุดเช็คอินคร่าวๆที่เราไปเช็คมาให้ว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีจุดไหนกันบ้างคุณผู้ชมอยู่ใกล้จุดไหนหรือว่ายังไม่ได้วางแผนไปจุดไหนนะครับก็ลองไปกันได้
วันแบงคอก
สี่ห้าที่ที่นำมาให้ชมกันนะครับ
ครับ